ที่ว่างตรงใจกลางสีเทาโดย Nammon Station บนโลกใบนี้มีการซ้อนทับกันระหว่างสีขาวกับสีดำ โลกเราเลยหม่นๆออกสีเทาๆ แต่บางครั้งเราก็พบว่า ท่ามกลางการซ้อนทับกันนั้น ก็มีความว่างเปล่าถูกจัดวางไว้ตรงใจกลาง ของพื้นที่สีเทา การหลับใหลของการตื่น มีท้องฟ้ากว้างๆให้ได้มอง มีแสงสว่างให้ส่องทาง มีดวงดาวนับล้านดวงให้ชื่นชม มีความจริงให้สัมผัส มีสัจธรรมให้เชื่อถือ บ่อยครั้งที่เราพบว่าเรื่องง่ายๆตรงไปตรงมานะคะ กลับกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เพราะตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะที่ใส่เงื่อนไขบางอย่างลงไป ซึ่งมากไปกว่าความหมายของสิ่งที่มันเป็น เราไม่ได้กินแค่เพียงเพื่ออิ่ม เราไม่ได้นอนเพียงเพื่อพักผ่อน และเราไม่ได้หัวเราะเพียงเพราะมีความสุข และด้วยเหตุแห่งปฏิสัมพันธ์นี้ล่ะค่ะ เราจึงได้ใส่นัยยะในทุกๆกิจกรรมที่เราทำ ทั้งระหว่างนั้น และภายหลังจากนั้น แล้วเราก็มาถามหาความสุขว่ามันอยู่ตรงจุดไหน ตราบใดที่เรื่องง่ายๆยังคงเป็นเรื่องซับซ้อนนะคะ และมีนัยยะบางอย่างแทรกแซงอยู่เสมอ สิ่งง่ายๆที่เรียกว่าความสุข ก็จะถูกบิดเบือนไปค่ะ วาระของวันใหม่ การตื่นเช้า ให้อะไรกับเราได้บ้าง นอกเหนือจากการมีเวลาดื่มกาแฟ อย่างน้อยๆก็ทำให้ใจเราได้สัมผัสถึงความสงบ แม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆของวันอันยาวนาน กลิ่นเย็นๆจากสายลมอ่อนของยามเช้า สีส้มจางๆของท้องฟ้า ที่เพิ่งลืมตาตื่น เสียงนกร้องที่เกาะอยู่ตรงสายไฟ เสียงกระดิ่งรถจักรยาน ความสงบ ที่มีเวลาให้ได้เก็บเกี่ยว ไม่เกิน1ชั่วโมงต่อวัน แต่มันกลายเป็น7ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และ365ชั่วโมงต่อปี หัวใจที่ได้รับการบันทึกถึงความสงบ และสดชื่นในยามเช้า จะสามารถสื่อไปถึงคนรอบข้างได้ แม้ท่ามกลางความวุ่นวายของการจราจร และความห่างเหินของคน ที่อยู่อีกด้านของพาร์ติชันค่ะ ความทรงจำที่งดงาม เรื่องเดิมบางเรื่องถูกฉายซ้ำในความคิด และถูกเลือกให้ปรากฏขึ้นในช่วงเวลาว่างเปล่าหรือเหนื่อยล้า ความคิดถึงจึงได้กลายเป็นเครื่องมือทดแทนสิ่งที่ต้องการแต่ขาดหาย บางความทรงจำของใครบางคน ถูกจัดการอย่างมีเจตนา เพื่อให้ได้เป็นภาพประทับที่สวยงามตลอดไป ในเมื่อชีวิตจริงไม่ใช่นิยาย ที่มีจุดเริ่มต้นสวยงาม แล้วจะดำเนินเรื่องไปตลอดชีวิตทั้งชีวิตได้สวยงามเหมือนแรกเริ่ม และด้วยความจริงข้อนี้เองค่ะ จึงทำให้ใครบางคนเลือกที่จะดำเนินความสัมพันธ์กับอีกคน ให้อยู่ในจุดที่งดงามที่สุด และหยุดมันไว้เพียงแค่นั้น ต่อจากนั้นและตลอดไป ก็จะกลายเป็นแค่ความทรงจำที่งดงาม ติดตามที่ว่างตรงใจกลางสีเทากันในคลิปต่อไปค่ะ